สัมผัสประสบการณ์อีกรูปแบบของจักรวาล Warhammer แต่มันจะคุ้มกับการเข้าไปลองหรือเปล่า มาดูกันใน Necromunda Hired Gun Video Review ในยุคที่มนุษยชาติครองอำนาจไปทั่วจักรวาล อาณาจักรที่เกิดขึ้นในแต่ละดาวจะถูกหล่อหลอมด้วยระบบของ Hive World มันคือระบบอุตสาหกรรมขนาดยักษ์ที่เติบโตและดูดกลืนทรัพยากรไปเรื่อยๆ Necromunda ก็คือหนึ่งใน Hive World ที่ใหญ่ที่สุด ณ ที่แห่งนี้เหล่าชนชั้นศักดินาจะอยู่ในเมืองชั้นบนที่เรียกว่า Hive City แต่เหล่าคนงานชนชั้นล่างต้องอยู่ในเขตอุตสาหกรรม หรือที่เรียกกันว่า Underhive เขตชั้นล่างถูกก่อตัวขึ้นจากเศษซากมลพิษ จนกลายเป็นนครของตัวเอง ที่มนุษย์จะอยู่กันอย่างป่าเถื่อน แม้ว่ามันจะเหมือนแดนเถื่อนที่ไม่มีกฎหมาย แต่จริงๆแล้วทุกแก๊งทุกฝ่ายต่างเคารพกฎที่กำหนดโดย Guilder ผู้ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายภายใน Underhive การที่ใครจะขึ้นเป็นหัวหน้าหรือว่าเอเย่นใหญ่ในแต่ละแก๊ง Guilder ต้องรู้เห็นด้วย และต้องไม่มีใครฆ่าหรือว่าทำร้าย Guilder ยกเว้นว่า Guilder คนนั้นจะแหกกฎซะเอง แต่แล้ววันหนึ่งหนึ่งใน Guilder ได้ถูกฆาตกรรม และคุณคือ Hired Gun หรือว่ามือปืนรับจ้างที่มาล่าฆ่าหัวคนที่แหกกฎ บอกเลยว่านี่คือเกมของแฟน Warhammer ถ้าคุณไม่ใช่แฟน Warhammer ไม่ได้เล่นเกมอื่น ไม่ได้อ่านการ์ตูน ไม่ได้อ่านนิยายมาก่อน คุณจะไม่รู้เลยว่าตัวละครแต่ละตัวเขาเป็นใครมาจากไหนสำคัญแค่ไหนในจักรวาลของ Warhammer แต่ถ้าคุณเป็นแฟน Warhammer คุณก็อาจจะชอบ เพราะในเกมนี้มันทำให้เราได้เห็นอีกมุมมองที่คุณอาจจะเคยเห็นแค่จากในนิยาย หรือไม่ก็ภาพวาด คราวนี้เราได้สัมผัสเอง แต่ในมุมของการเล่าเรื่องเฉพาะในเกมนี้ ความน่าสนใจมันก็ประมาณหนังเกรด B ธรรมดา มันไม่ได้ดึงดูดไม่มีอะไรให้เราค้นหา มันเหมือนเป็นแค่ยกมาจากช่วงหนึ่งของการ์ตูนในจักรวาล Warhammer สำหรับคนที่ติดตามก็อาจจะชอบ แต่หลักๆมันก็เป็นพล็อตที่จืดมาก และมันน่าเสียดายที่ว่านี่คือเกมที่เหมาะจะเป็นการเชื้อเชิญ ให้คนที่ไม่รู้จักโลกของ Warhammer ได้มาติดตามดูบ้าง แต่การนำเสนอเรื่องราวในเกมนี้ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง Warhammer นี่คือเกมยิงเอามันแบบไม่ต้องสนเนื้อเรื่องอย่างสมบูรณ์แบบ
I saved your life.
Feels like you did a great job.
อาจจะเป็นเพราะตอนที่ผมได้เห็น Unreal Engine จริงๆ ครั้งแรกคือเกม Gears of War ตั้งแต่นู่นเลยสมัย 2006 ผมเลยจำภาพไปว่าเกมไหนที่ใช้ Unreal Engine มันต้องเป็นเกมที่แบบมีเหล็กเยอะๆ แสงสะท้อนแบบฟุ้งๆ สภาพแวดล้อมจะเป็นแบบสกปรกเละเทะตุ้มเป๊ะ ทั้งที่จริงมันไม่ต้องเป็นเกมแบบนั้นก็ได้ แต่ไม่รู้ทำไมเกมที่ใช้ Unreal Engine จะมาด้วยงานอาร์ตแบบนี้ตลอด ถ้าคุณชอบเกมในสไตล์แบบดิบเถื่อน ชายหญิงมนุษย์เหล็กสู้กันในเมืองขึ้นสนิม นี่คือเกมของคุณเลย แต่จุดที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลย นั่นคือเพลงประกอบ จังหวะยิงกันมันๆนี่คือน้องๆ Doom Eternal นะครับ ตอนแรกที่ผมได้เล่น พอเห็นระบบไอเทม ระบบการใช้อาวุธ ผมก็นึกว่านี่คือ Loot Shooter อีกเกมหนึ่งนี่เอง แต่พอลองเล่นจริงๆ Necromunda มันก็ไม่ถือว่าเป็นแนวนั้นซะทีเดียว มันเป็นเกมที่balance กันระหว่างความเป็นแอคชั่นกับอุปกรณ์ skill อาวุธที่มีระดับเลเวล และก็มี loot ให้เราตามหา mission หลักของเกมนี้จะไม่มีเลเวลกำหนด แต่คุณจะเจอกับกำแพงความยากที่โดดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว จากที่เคยวิ่งยิงอย่างเดียวอยู่ๆเกมมันซัดเราคว่ำแบบทำอะไรไม่ได้เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความยากที่แกว่งมาก แต่นั่นคือวิธีที่เกมนี้ใช้ในการสอนผู้เล่น ให้เราไม่เล่นแต่ mission หลัก คุณต้องเล่น mission เสริมเพื่อเก็บเงินหรือหาอาวุธที่ดีขึ้น ระดับพลังชีวิต พลังของ skill รวมถึงพลังของสุนัขคู่ใจ เราต้องเก็บเงินเพื่อใช้ในการอัปเกรด ซึ่งแน่นอนว่าการเล่น mission หลักอย่างเดียวมันไม่พอ และพวกอาวุธระดับสูงๆจะไม่มีขายในร้าน คุณต้องตามหาจากกล่อง loot ที่อยู่ในแต่ละฉาก พวกระดับของ mission เสริมจะค่อยๆ ปลดมาให้เราเล่นตามเนื้อเรื่องหลัก มีระดับ B ระดับ A แล้วก็ระดับ S แต่ละขั้นก็จะมีความยากสูงขึ้น พร้อมกับเงินรางวัลที่สูงตาม แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเราพร้อมจะเล่นเนื้อเรื่องหลักไหม หรือเราเล่น mission A หรือ mission S ได้หรือยัง มันก็อยู่ที่ว่าคุณเข้าไปแล้วคุณยังตายยับเยินหรือเปล่า หรือว่าเริ่มสู้ได้แล้ว นั่นแหละก็แปลว่าคุณพร้อมแล้ว คือเขาใช้วิธีจัดเลเวลห่ามมาก ตอนแรกผมก็แอบคิดว่ามันชุ่ยไปหรือเปล่า แต่พอลองเล่นจริงๆ ก็เออโอเคเหมือนกัน เข้ากับความดิบๆของเกมนี้ด้วย แต่จุดที่ผมคิดว่ามันอาจจะพูดได้ว่าชุ่ย แต่ผมไม่ขอใช้คำนั้นดีกว่า ขอเรียกว่าเขาทำได้แค่นี้ คือคุณจะรู้สึกว่าเกมมันซ้ำซากสุดๆ ทั้งเกมแทบไม่มีอะไรเลย คือในเกมนี้เขาจะใช้วิธีแบบว่าในการเล่นเนื้อเรื่องหลัก มันจะเป็นการพาไปเจอพื้นที่ใหม่ และพอคุณได้เห็นพื้นที่นั้น mission เสริมที่สุ่มมาให้เล่นก็จะใช้พื้นที่นั่นแหละในการทำเป็น mission มันอาจจะเป็น mission แบบตั้งรับเจอศัตรูเป็น wave เป็นแบบไล่ฆ่าศัตรูตามที่กำหนด ทำลายหุ่นยนต์ที่เป็นบอส คือ mission มันก็จะวนอยู่แค่เนี้ยเปลี่ยนเป็นแค่ว่าเราได้เล่นในฉากใหม่ ที่ก็ไม่เชิงว่าใหม่ เพราะเราเล่นไปแล้วในเนื้อเรื่องหลัก กล่อง loot ที่เราหาได้ตามฉาก มันจะอยู่ที่เดิมทุกครั้งที่คุณเล่น ไม่มีการสุ่มใหม่ คือถ้าคุณเจอกล่องที่หนึ่งแล้ว ถ้า mission มันพาเรากลับมาที่เดิม คุณก็กลับมาเปิดได้อีก แล้วทางที่เกมมันก็ซ้ำๆอยู่แล้ว การจูงใจให้เราเล่น mission หลาย ๆ แบบ มันก็ไม่ค่อยมี อย่างมันมี mission ให้เราเลือก 6 แบบ แต่ละอันจะมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน แต่เราจะเล่นอย่างอื่นทำไม ในเมื่อมันมี mission ที่มีรางวัลสูงสุด แถมจบเร็วกว่าด้วย แล้วเอาจริง ๆ เกมนี้มันก็ไม่ได้ยาวมาก ถ้านับเวลาแค่ mission หลักอย่างเดียว 4-5 ชั่วโมงก็จบแล้ว ไม่นับเวลาที่ปั่น mission เสริมนะครับ ถ้ารวมมันนั้นด้วยก็ 10 ชั่วโมงกว่าๆพอคุณเล่นจบ มันก็เหลือแค่ว่าเราสามารถย้อนกลับมาทำ mission เดิมให้ได้ rank สูงขึ้น ที่ก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร จะเก็บ skin ปืนก็ไม่รู้จะเอาไปอวดใครเล่นอยู่คนเดียว แต่ตอนที่ผมเล่นจบ ผมก็เข้าใจได้ทันทีว่าทำไมเกมมันมีแค่นี้ เพราะนี่คือผลงานระดับที่เกือบจะเป็นเกมอินดี้เลย เครดิตทีมสร้างเกมนี้สั้นมากๆ 4 นาทีก็หมดแล้ว 4 นาทีที่ว่านี่คือรวมรายชื่อทีมพากย์เสียงทั้งหมด 3 ภาษา อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ใช่ แล้วก็เสียงตัวละครในเกมนี้ คุณจะได้ยินซ้ำกันแบบจำขึ้นใจได้เลย เห็นได้ชัดเลยว่าเขาทุนน้อย ทีมงานก็น้อยมาก ถ้าให้ผมมองในแง่ของความเป็นเกมอินดี้ นี่คือเกมอินดี้ระดับ A บวกเลย แต่ในระดับของเกมตลาดใหญ่ ถือว่าแห้งเลยแหละครับ ก็ถ้าใครจะมองว่ามันเป็นเกมอินดี้ก็คงพอเข้าใจได้ แต่ถ้าคุณคาดหวังประสบการณ์แบบเกมตลาดใหญ่ ผมว่าเล่นเกมอื่นดีกว่า
Nice idea, but whatever was in that container would have been more trouble than it's worth.
ตอนที่เกมนี้เปิดตัว ทีมงานใน Office GamingDose ก็แนะนำให้ผมลองเล่น เพราะดูจาก trailer มันก็ดูเหมาะกับผมมาก speed การเล่นความผาดโผนทุกคนต่างคิดถึง Doom แต่ผมขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลย ถ้าให้ผมเปรียบมันจะคล้ายกับ Titanfall 2 หรือว่าอะไรแบบนั้นมากกว่า อะไรที่เราเคยทำจาก Apex Legends Call of Duty มีหมดในเกมนี้ กระโดด 2 ชั้น สไลด์ dash วิ่งไต่กำแพงใช้ grappling hook แล้วมันก็ไม่ได้เป็นแค่กิมมิคเล่นเอาเท่ๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเล่น คือในเกมนี้มันจะเหมือน Doom ตรงที่ว่าเราต้องเล่นแบบ push forward หลบหลบยิงยิงไม่ได้ต้องวิ่งซัดอย่างเดียว แต่ศัตรูในเกมนี้มันยิงเราแบบโดนทันที เพราะงั้นเราต้องสร้างโอกาสที่ทำให้ศัตรูยิงโดนเรายากขึ้น พวก action ที่เราทำได้ทั้งสไลด์ไต่กำแพง dash กระโดด 2 ชั้น นี่คือท่าที่จะเพิ่มโอกาสในการถูกโจมตีน้อยลง แต่การเอาพลังคืนมันจะไม่เหมือน Doom มันจะไปคล้ายกับเกม Bloodborne มากกว่า มันจะมีระบบที่เรียกว่า Auto Sanguine พอเราบาดเจ็บไม่ว่าจะมากหรือน้อย คุณจะมีออร่าสีแดงขึ้นที่ข้อมือ นี่คือช่วงที่คุณสามารถเอาพลังคืนได้ ด้วยการโจมตีศัตรู ยิ่งเราทำ damage สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งได้พลังคืนเยอะ แต่มันต่างกับ Bloodborne ที่ว่าคุณจะไม่ได้พลังคืนสูงสุดเท่าที่มีก่อนหน้านี้ คุณฟื้นได้จนเต็มหลอดเลย ถ้าทำ damage เยอะพอ อารมณ์แบบเหยียบไฟนิดหนึ่งไปลงกับศัตรูก็ได้ แต่ระบบแบบ take down ศัตรูก็ยังมีเหมือนกัน แล้วมันกดติดง่ายมาก คือถ้าศัตรูไม่มี barrier เราเข้าไปกด take down ได้เลย ได้พลังคืนระดับหนึ่งแถมเป็นอมตะระหว่าง take down นอกจากอาวุธปืนเรายังมี skill ที่เป็นการปล่อยพลังใส่ warp เข้าไปอัดระยะประชิดชะลอเวลาเปิด auto aim หรือว่าชักมีดเข้าไปฟันใกล้ๆ แต่ละอย่างก็จะมี cooldown คล้ายๆกับ skill ในเกมทั่วไปทำให้เราต้องดูจังหวะเข้าทำแต่นอกจากนั้นเรายังมีหมาคู่ใจที่เรียกมาช่วยในระยะสั้นๆ นอกจากมันจะโจมตีศัตรู มันจะทำให้เรามองเห็นศัตรูทะลุกำแพงได้ด้วย ถ้าคุณใช้ทุกอย่างคล่องๆ ทั้งการเคลื่อนไหว ทั้งอาวุธ ทั้ง skill พิเศษ นี่คือเกมยิงที่จะทำให้คุณสัมผัสความเป็นมหาเทพลุยแหลก ยิ่งตอนที่อัปเกรด skill เต็มเนี่ยนะ ผมแทบจะสงสารตัวร้ายเลย แต่ก็น่าจะด้วยความทุนไม่ถึงกับทีมงานน้อยเหมือนเดิม เกมการเล่นของ Necromunda ก็ยังมีอะไรที่แบบไม่สมประกอบ หรือยังไม่รัดกุมพอ อย่างแรกที่ท่านผู้ชมน่าจะสัมผัสได้ตั้งแต่เปิดวิดีโอตัวนี้ละ นั่นคือภาพมันดูยากมาก ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่เล่นเกมนี้ คุณต้องได้เจอ moment ที่แบบว่าเมื่อกี้กูโดนอะไรยิงวะ ดูไม่รู้เรื่องเลย อีกเรื่องก็คือระบบ Auto Sanguine นี่แหละ คือมันเป็นไอเดียที่ดีส่งตรงมาจาก Bloodborne ชัดเจนมาก แต่ผมงงมากว่าเขาจะให้สัญลักษณ์มันอยู่ที่ข้อมือทำไม ทำให้มันเห็นชัดๆที่หลอดพลังก็ได้ เพราะบางทีอาวุธที่เราถือมันมองไม่เห็นข้อมือซ้าย อย่างถ้าเราใช้ปืนพกมันถือมือขวามือเดียวปะโถ และก็ระบบ Take Down ที่ง่ายจนโง่ คือตอนแรกผมก็คิดว่า อ๋อ มันใช้กับทุกตัวไม่ได้ มันต้องยิงให้ barrier แตกก่อนถึงจะกดติด แต่พอเล่นไปสักพักมันก็มี skill ให้เรา take down ศัตรูที่มี barrier หรือต่อย barrier แตกจับ take down ได้อยู่ดี จริงๆผมยังพูดไม่หมด ยังมีอะไรแปลกๆแบบนี้อีกเยอะเลย แต่รวมๆก็คือคุณจะรู้สึกว่า gameplay มันไม่รัดกุม เหมือนเขาได้เล่นทดสอบกันไม่เยอะพอ แต่อย่างว่าเห็นเครดิตทีมงานก็พอเข้าใจว่าเพราะอะไร นอกจาก Engine id Tech 2 หรือที่เรารู้จักกันในนาม Engine Quake ก็มี Unreal Engine นี่แหละที่ถูกใช้มาหลายเกมมาก ณ เวลานี้ก็ 20 กว่าปีแล้ว นี่คือ Engine ที่ได้รับการพัฒนาตามรุ่นของฮาร์ดแวร์ในแต่ละช่วง และตอนนี้มันก็ได้กลายเป็น Engine ที่เปิดกว้างทำให้ผู้พัฒนาหลายเจ้าเอาไปใช้ทำเกมได้ง่ายขึ้น แต่คุณภาพของเกมที่ใช้ Engine ตัวนี้ มันก็ไม่ได้การันตีเสมอไป มันขึ้นอยู่กับทีมสร้างกับทุนในการทำเกมด้วย Necromunda ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ก่อนจะพูดถึงปัญหาผมขอชมก่อนแล้วกัน ถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่ได้เป็นเกมที่ภาพสวยมาก ถ้าเกิดว่าเทียบกับเกมที่ใช้ Unreal Engine ด้วยกัน แต่นี่คือเกมที่เล่นได้ลื่นมาก ถึงจะปรับภาพสุดถึงจะยิงกันยับเยินขนาดไหน ยิ่งถ้าคุณมีการ์ดจอ NVIDIA RTX เกมนี้ก็รองรับลูกเล่น DLSS ที่ช่วยให้เกมลื่นขึ้นไปอีก แต่ขอบอกว่าถ้าคุณมีการ์ดจอแรงๆ อย่าง RTX 2070 ขึ้นไป คุณไม่ต้องเปิด DLSS ก็ได้ เพราะว่าเกมมันลื่นอยู่แล้ว และด้วยความที่มันเป็นเกมยิง high speed แบบนี้ ความลื่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือถ้าคุณมีคอมระดับกลางๆ กับจอแบบ 144 Hz ก็มันแน่นอน และคอมที่ว่าก็ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลเลย เพราะในการรีวิวเกมนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก IT City ด้วย MSI Katana GF76 ที่มาพร้อมกับสเปค CPU Intel Core i7 Gen 11 รุ่น 11800H ระดับ 8 Core 16 Thread การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3050 RAM DDR4 8 GB SSD Storage NVMe M.2 ขนาด 512 GB พร้อมกับหน้าจอขนาด 17.3 นิ้ว ที่มี refresh rate 144 Hz สำหรับเครื่องนี้ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เอามาเล่นเกมตั้งแต่แรก มันก็มาพร้อมกับการประมวลผลที่มีประสิทธิภาพสูง ด้วย CPU Intel Core i7 Gen 11 ระดับ 8 Core 16 Thread ทำความเร็วเทอร์โบได้ถึง 4.6 GHz มีประสิทธิภาพดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน 40%และมี Smart Cache เพิ่มขึ้นกว่าเดิม 2 เท่า ถ้าใครที่ไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียว แต่ต้องทำงานสไตล์แบบมัลติมีเดียด้วยก็จะสบายมากๆ และในการเล่นเกม ถ้าคุณชอบเกมแนวใหญ่ๆ แบบ Open World ที่ต้องมีการประมวลผลฉากเยอะๆ คุณก็จะไม่เจออาการกระตุกหรือว่าการดึง frame rate ด้วยเทคโนโลยี Resizable Bar ช่วย CPU สามารถเข้าถึงพื้นที่ของแรมการ์ดจอได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทำให้การเล่นเกมมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน ใครที่กำลังอยากได้คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปที่ต้องใช้การประมวลผลหนักๆ Intel Gen 11 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมาก และถึงเครื่องนี้อาจจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ก็แลกมาด้วยขนาดของจอระดับ 17.3 นิ้ว เห็นกันแบบเต็มตาไม่ต้องหาจอต่อเพิ่ม แถมด้วย refresh rate 144 Hz ทำให้มันเหมาะมากกับการเล่นเกมแนว shooter แบบนี้ และก็ตามสไตล์ของ Gaming Laptop ที่จะต้องรองรับ Wi-Fi 6 เพื่อการเชื่อมต่อที่เร็วที่สุด ลดความหน่วงระหว่างการเล่นเกมออนไลน์ แต่สำหรับใครที่กลัวจะพกพาลำบาก ในชุดของ Katana GF76 ตัวนี้ เขาก็มีกระเป๋าสะพายแถมมาให้ด้วย ทีนี้มาดูที่การทดสอบเกมกันบ้างสำหรับ Necromunda เราปรับกราฟิกไว้ที่ระดับ High พร้อมกับ DLSS แบบ Balance ผลที่ออกมาก็คือเราจะได้ frame rate อยู่ที่ระดับ 90 ถึง 100 มีตกไปต่ำสุดที่ 70 เฟรม ประสบการณ์รวมๆก็คือเล่นได้แบบไม่มีสะดุดเลย แต่ด้วยเครื่องที่แรงระดับนี้ ผมค่อนข้างแนะนำว่าเราเอาไปเล่นเกมอื่นก็ได้ เพราะงั้นผมขอ test อีกเกมที่น่าเล่นกว่าเยอะ นั่นก็คือ Doom Eternal ณ เวลาที่ผมรีวิวเครื่องนี้ เกม Doom ยังไม่ได้รับการอัปเดต DLSS มาให้ใช้นะครับ เพราะงั้นนี่คือการปรับกราฟิกแบบ High ธรรมดาเลย ผลลัพธ์ก็คล้ายกัน นั่นคือเฉลี่ย frame rate 90 ถึง 100 ตลอด แต่เฟรมตกมาต่ำสุดแค่ 80 เท่านั้นเอง ซัดกันเละแค่ไหนก็ไม่ต่ำไปมากกว่านั้น อีกอย่างที่น่าประทับใจสำหรับเครื่องนี้นั่นคือการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ระหว่างการเล่นเกมหนักๆ ทั้งการ์ดจอกับ CPU จะมีอุณหภูมิคงที่อยู่ที่ระดับ 70 ปลายๆกับ 80 ต้นๆ ทำให้เราไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนกันเลย ถ้าใครกำลังอยากได้ gaming laptop ระดับกลางๆ ราคาไม่สูงมาก แต่เล่นเกม shooter ได้แบบเต็มที่ พร้อมกับหน้าจอใหญ่ๆ ระดับ 144 Hz เราก็ขอแนะนำ MSI Katana GF76 ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ IT City แต่อย่างที่ผมบอก ถ้าเรามีคอมที่เล่นเกมได้ดีขนาดนี้ ผมว่าเราเอาไปเล่นเกมอื่นอาจจะคุ้มกว่า คือขนาดตัดเรื่องอื่นที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ คุณภาพในด้านประสิทธิภาพมันก็เหมือนกับเกม Early Access พวกบั๊กพวกปัญหา performance มีให้เห็นตลอด เกมกระตุกเวลาข้ามฉากบ้าง ข้าวของทะลุกำแพงบ้าง เสียงเอฟเฟกต์ดับ เสียงเพลงดับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำยังไงเกมมันก็ยังกระตุกอยู่ดี นั่นเป็นเพราะว่าคุณใช้โปรแกรมอะไรสักอย่างที่มันมี Overlay in Game ในเคสที่ผมเจอมันคือ GeForce Experience ของ NVIDIA คือปรับ setting อะไรให้ตายยังไง ถ้าไม่ปิดอันนี้ยังไงเกมก็กระตุก แต่มันก็ไม่ใช่ทุกโปรแกรมที่มีปัญหา พอผมปิด GeForce Experience แล้วไปใช้โปรแกรมอื่นอัดวิดีโอแทนก็หายทันที แต่ต่อให้คุณเล่นได้ลื่นๆ ไม่มีอะไรในเครื่องที่มีปัญหากับเกมนี้ เกมมันก็มีปัญหากับตัวเอง เล่นๆไปก็ crash เกมล่มกันดื้อๆ คือเกมมันก็ไม่ได้น่าเล่นอยู่แล้ว เจอเกมล่มทีไรผมเลิกยาวทุกที ไม่ใช่อะไร เปิด Doom Eternal แทน
I'm getting out of here. You ought to too, Skinny.
คือในแง่ของความเป็นเกมยิงเอามัน Necromunda ก็เป็นเกมที่ตรงมากกับแนวนี้ มันเป็นเกมยิงที่มีระบบการเล่นผาดโผน แถมยังเร้าใจใช้ได้ในบางช่วง แต่ด้วยการออกแบบที่ยังไม่รัดกุมพอ ดีไซน์เกมที่ไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ พร้อมกับเนื้อเรื่องที่แบบไม่ต้องสนใจก็ได้ ก็ขอย้ำอีกทีว่าถ้าอยากจะเล่นเกมแนวนี้ ลองหาเกมอื่นเล่นดีกว่า เว้นซะแต่ว่าคุณเล่นเกมอื่นหมดแล้ว